มาดูกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับเวลาที่เข้ามาใช้ห้องบริการ Signal ทองคำของกระผมแล้วนักลงทุนจะได้รับอะไรบ้าง เราเปิดให้บริการมา สาม ปีกว่าแล้วนะครับนักลงทุนปี สองพันยี่สิบห้า นี้ถ้าเกิดว่าสิ้นปีเนี่ยก็น่าจะครบ สี่ ปีพอดีเลยครับก็ต้องบอกเลยว่าเป็น สี่ ปีที่เอ่อโอ้โหผ่านอะไรมาด้วยความยากลำบากสมาชิกบางคนก็อยู่กับผมมาตลอดทั้ง สี่ ปีก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับทีนี้เรามาคุยกันเวลาที่นักลงทุนชำระค่าบริการมาแล้วนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนี้นะครับนักลงทุนจะได้รับอะไรบ้าง หนึ่งก็คือวันใช้บริการครับ สี่สิบ วันแถม สิบ วันก็คือ ห้าสิบ วันจะอยู่กับผมได้ยาวๆประมาณ สอง เดือนครึ่งเลย เพราะว่าเราไม่ได้นับวันเสาร์อาทิตย์ แต่ยกเว้นบางคนที่เขาเทรดบิตคอยน์วันเสาร์ที่อยากจะได้รับแนวรับแนวต้าน ก็สามารถที่จะทักเข้ามาในกลุ่ม สามารถสอบถามได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ กลุ่มไลน์ของเราจะเป็น Open Tag นะครับ เวลานั้นทุนเข้าไป ผมจะส่งรหัสผ่านให้เข้าในกลุ่ม จะมีทั้งหมด สอง กลุ่มด้วยกันครับ คือกลุ่มที่คุยได้กับกลุ่มที่ห้ามคุยนะ กลุ่มที่คุยได้นั้นนะครับ ก็คุยกันได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับ บางทีอาจจะคุยกันเรื่องราวตลกสนุกสนานก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ และก็กลุ่มที่ห้ามคุย อย่างเช่นสีเขียว สีเขียวนี่คือกลุ่มห้ามคุยครับ จะเอาไว้ใช้สำหรับคนที่ทำงานประจำ บางคนไม่อยากจะคุยกับใครเลย แต่อยากจะได้รับสัญญาณเวลามีอะไรสำคัญ ต้องการรับแจ้งตรงนั้นก็สามารถเปิดแจ้งเตือนห้องนี้เอาไว้ห้องเดียวก็ได้ด้วยนะครับ ในแต่ละวันทุกเช้านะครับ ผมก็จะส่งแนวรับแนวต้านให้กับนักลงทุนแบบนี้ครับ ยี่สิบห้า แนวเลย ทองคำน้ำมันดัชนีสกุลเงินหลัก และก็สกุลเงินคู่ Japanese Yen Bitcoin Ethereum ส่งให้หมดนะครับทุกเช้าเลย และในกลุ่มนี้นะครับพิเศษนอกเหนือจากการส่งซิกแล้วนะครับ ผมจะมีในส่วนของตัวรหัสพอร์ตส่วนตัวของผมเองเนี่ยแหละครับ ให้กับนักลงทุนไปเลย ให้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าบางครั้งมีสัญญาณมีสัญญาณอะไรมา นักลงทุนจะได้ตามกันทัน เพราะว่าแต่ละพอร์ตเนี่ยมันจะมีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าพอร์ตที่ผมให้นักลงทุนนะครับจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม พอร์ตด้วยกันมีอะไรบ้าง พอร์ตที่หนึ่งเลยคือพอร์ตเทรดสั้นรายวันครับ วันนี้เราเพิ่งจะเทรดกันไปปิดกำไรกันไปนิดเดียวเองนะครับ ถามว่ามีขาดทุนบ้างไหมมีครับนักลงทุนครับนี่ บางทีก็กำไรบางครั้งก็ขาดทุนครับไล่ดูกันไป อันนี้คือเป็นการเทรดแบบว่ารายวันเลยนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบเทรดรายวัน เราเป็นคนที่แบบว่าอยากจะเทรดแบบระยะยาว ผมก็จะมีอีกพอร์ตหนึ่งซึ่งเป็นพอร์ตส่วนตัวนะครับนักลงทุนครับให้นักลงทุนตามได้เลย ดังนั้นใครที่มีเงินทุนจำกัดเงินทุนน้อยๆหลักร้อยเหรียญตามอีกพอร์ตหนึ่งได้เป็นการเทรดสั้นรายวัน ส่วนใครที่ชอบเทรดยาวมีเงินทุนเยอะๆก็มาตามที่พอร์ตนี้ได้นะครับ เราจะให้รหัสพอร์ตเอาไว้เลยสองพอร์ตไม่เข้า และไม่เท่านั้นครับ ยังไม่พอเรามีพอร์ตอีกตัวหนึ่งให้ด้วย พอร์ตนี้เป็นพอร์ตที่มีลักษณะการเทรดคล้ายๆกับพอร์ตเทรดยาวส่วนตัวของผมครับ แต่ว่าพอร์ตดังกล่าวตัวนี้เนี่ยเราจะแนะนำให้คุณใช้บัญชีเซนคือบางคนเขาอยากจะเทรดยาวบ้าง แต่เนื่องจากว่ามีเงินทุนจำกัดครับ ก็เลยไม่สามารถที่จะเทรดยาวได้ ผมก็เลยต้องแนะนำว่า ถ้าอย่างนั้นเราไปใช้โบรกเกอร์ที่มีบัญชีเซนครับ และหลังจากนั้นเงินทุนของนักลงทุนเช่น หนึ่งร้อย เหรียญนะ มันก็จะกลายเป็น หมื่น เหรียญเซน ถ้ามีเงินทุน หนึ่งพัน เหรียญนะ มันก็จะกลายมาเป็น หนึ่งแสน แบบนี้ ก็จะเปิดโอกาสให้กับนักลงทุนได้ สามารถ run กำไรถือกันแบบยาวๆได้ อย่างไม้นี้ด้านล่างนะครับ ผม run มาประมาณ ห้าพันแปดร้อย กว่าจุดแล้ว อันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ทุกคนในห้อง สองร้อย กว่าคนมีรหัสผ่านพอร์ตผมทุกคนครับ ก็สามารถที่จะเข้ามานะครับ แล้วก็ลองใช้บริการดูกันได้ครับ จบครบ ห้าสิบ วันถ้าเกิดว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร และตอนนี้นะครับต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าผมยังมีบริการเสริมด้วยนะครับ แต่ว่าอาจจะจำกัดการใช้งานนะ คือบางคนเขาไม่มีเวลาเทรดจริงๆครับ ก็มาฝากผมเทรดได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ต้องโอนเงินอะไรมาให้ผมนะ พอร์ตก็คือเป็นพอร์ตของนักลงทุนเลย แล้วผมก็รับเฉพาะคนที่มีเงินทุนไม่ได้เยอะมากด้วย หลักร้อยเหรียญหลักพันเหรียญแบบนี้จะรับแล้วก็มา run ให้ เป็นการ run ใช้กับตัว อี เอ ตัวนี้เลย ซึ่งก็จะมีค่าบริการรายเดือนตกแค่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ผมจะจัดการให้ทั้งหมดเลยครับ เรื่องของการ run กำไร run ระบบนะครับ ปิดกำไรเปิดกำไร นักลงทุนจะมีหน้าที่แค่ฝากถอนเงินแค่นั้น แล้วก็เข้าไปดูพอร์ตได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีเงื่อนไขข้อกำหนดอะไรมากมาย เพราะว่ามันคือพอร์ตของนักลงทุนเองครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ทองคำกำลังขึ้นพอดี เพราะฉะนั้นกลุ่มเราเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เน้นในการเทรดทองคำมาก มันก็จะได้กำไรแบบที่นักลงทุนเห็นเนี่ยแหละครับ แต่ถามว่าบางครั้งติดลบเนี่ยมีไหม มีแน่นอน อันนี้พูดเลยนะครับด้วยความจริงใจ อย่างก่อนหน้านี้เดือนธันวาคมพอร์ตนี้ก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าเหรียญครับ เพิ่งจะเริ่มกลับมาฟ้าได้นั่นเองนะครับ ก็อย่างไรก็ตามแต่ครับ ผมคิดว่าแยกพอร์ตไว้เป็นสัดส่วนแล้ว กลยุทธ์ทั้งเทรดสั้นรายวัน เทรดในระยะยาวก็มีให้นักลงทุนครบหมดแล้ว เหลือแค่ว่านักลงทุนแล้วล่ะครับ จะตัดสินใจเข้ามาอยู่กับผมหรือเปล่า ถ้าใครสนใจนะครับ คิว อาร์ Code พร้อมเพย์อยู่ที่บริเวณด้านข้างตรงนี้แล้ว สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาเลยครับ สองพันหกร้อย ขออภัยครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ส่งสลิปที่ ไลน์ เค พี โก สิบสอง นะครับ แอบบอกนิดนึงนะ ใครที่ยังไม่มีโบรกเกอร์ก็ลองมาใช้บริการกับ เอ็กซ์ เอ็ม ดูครับ เพราะว่าถ้านักทุนใส่โค้ดครูเปาหนึ่งสองสาม บัญชี เอ็กซ์ เอ็ม นักทุนจะกลายเป็นบัญชีแบบ วี ไอ พี ใครที่ทำไม่เป็นไลน์เดียวกันครับ แอดมาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากเอาไว้นะ ขอบคุณครับ